สวัสดีครับวันนี้อยู่กับคอป taobao to you นะฮะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมาคนเดียวเพราะว่าเจ้านายสั่งให้มาครั้งที่แล้วนะฮะเรารีวิวอ่ะเขาเรียกอะไรขนมประเทศจีนอ้วกแตกอ้วกแตกกันเลยทีเดียวเจ้านายก็เลยใช้ว่าวันนี้คอปมาคนเดียวเถอะเนาะเพราะว่ามันเป็นของกินคอปน่าจะชอบวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวหม้อร้อนแบบใหม่นั่นคือหม้อร้อนที่เป็นข้าวนั่นเองนะฮะอันนี้เราทำไปแล้วนะฮะเราทำไปแล้วสองอันเพราะว่ามันใช้เวลานานมากแต่วันนี้เราจะให้ทุกคนดูว่ามันมีรสอะไรบ้างแล้วก็จะชิมว่ารสชาติเป็นยังไงแล้ววิธีการทำอ่ะมันเป็นยังไงนะฮะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเริ่มจากอันแรกก่อนอันนี้นะฮะแบรนด์เขาเรียกว่าแบรนด์อะไรนะ
ไทโก
จื้อไทกัว
อ่าได้
โอเคถูกอยู่นะซ้อมนานมากทุกคนเพราะว่าจำชื่อแบรนด์ไม่ได้อันนี้เป็นรสรสไก่รส
ไก่
เห็ดหอมตุ๋นไก่
เห็ดหอมตุ๋นไก่ทีมงานบอกเห็ดหอมตุ๋นไก่แล้วก็มีรสที่เราเพิ่งทำนะฮะนี่อันนี้รสอะไรเอ่ยอันนี้คือเนื้อตุ๋นทุกคน
หมูหมู
หมูตุ๋น
เออ
อันนี้หมูตุ๋นแล้วก็อีกอันแกงกะหรี่เนื้อเนาะเริ่มทำกันเลยทุกคนอันนี้จริงๆอ่ะมันสุกแล้วเพราะว่าเราทำทำไว้แล้วแต่อันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำส่วนอีกสามอันเรารอ อี พี หน้านะฮะเพราะมันเยอะมากทีมงานเรามีไม่กี่คนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดเหลือแล้วเราไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงด้วยเนาะทุกคนโอเคเริ่ม อันดับแรกนะแกะพลาสติกห่อหุ้มก่อนวิธีอันนี้ข้างหลังจะมีวิธีการทำให้ด้วยเปิดก่อน อู้ ทำไมเป็นอย่างนี้อันนี้คือน้ำนะฮะที่ใช้ในการหุงข้าวแล้วก็มีข้าวข้าวก็คือมาเป็นเม็ดแบบนี้ทุกคนเป็นเม็ดข้าวเปลือกเลยอะแล้วก็มีช้อนให้แล้วก็อันนี้เป็นถ้วยนะฮะสำหรับแบบว่าลอง น้ำซอสอันนี้น่าจะเป็นแบบพวกแบบเนื้อพวกแบบว่าเครื่องเทศอะไรพวกนั้นส่วนอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่ได้เลยจะไม่เรียกว่าหม้อร้อนอันนี้คือเครื่องทำความร้อนเวลาเราใส่น้ำเข้าไปน้ำก็จะเดือดนะฮะทุกคนขั้นตอนแรกใส่อันนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ อันนี้ไว้ก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็มาปรุงอาหารของเราก่อนอันดับแรกใส่นี่ฮะเป็นข้าว หลังจากนั้นใส่น้ำก่อนแล้วกัน เนาะเนาะทีมงานเนาะอันนี้ใช้เวลานานหน่อยนะทุกคนเพราะว่าประมาณกี่นาทีนะกว่าจะรอมันเดือด สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็คือสั่งไลน์แมนจบเลย ไม่แต่มันก็คือความแปลกใหม่ไงแบบว่าเราจะได้ลองแบบว่าลองอะไรแบบใหม่สมมติว่าเราไปเข้าป่าเข้าดงอะไรแบบนี้เราก็มีอันเนี้ยก็คือจบเลยเห็นคนรีวิวเยอะมากที่เป็นเส้นใช่มันไม่แปลกใหม่ไงเราต้องมีอะไรแปลกใหม่เพราะเราเป็น taobao to you ไงทุกคนใครที่สนใจที่จะซื้อง่ายๆเลยทุกคนทักไปที่ taobao to you แต่ จะมาดูอีกทีว่ามันอร่อยหรือเปล่าอันนี้คือน้ำซอสใช่ไหมฮะ เท่านี้เองทุกคน ง่ายมาก บ้านไฟดับอ่ะไม่ต้องห่วงหิวข้าวก็ง่ายอ่ะลำดับต่อไปอันนี้เราใส่ตัวที่ทำความร้อนแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะใส่ตรงนี้น้ำให้ท่วมซองขาวๆนี่นะฮะโอเคหลังจากนั้น เราก็ใส่ถ้วยของเราลงไป โอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้แล้วเราก็แค่ปิดฝา ด้านไหนวะ
ด้านนั้นถูกต้อง
ด้านนี้ ทุกคนเดือดแล้ว เห็นควันไหมเท่านี้เองทุกคนง่ายมากใครที่แบบว่าไม่มีเวลาหรือว่าบ้านไฟดับหรืออะไรแบบเนี้ยใครไม่มีการน้ำร้อนก็คืออย่างเงี้ยง่ายมากอันนี้เราก็รอทั้งหมดสิบห้านาทีโอเคทุกคนพร้อมกันหรือยังเอ่ยตอนนี้คือแล้วอันนี้เรารอไว้ก่อนให้มันสุกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะมาเปิดอันนี้ก่อนเลยว่าข้างในเป็นยังไงโอเคอันนี้เป็นกะหรี่เนื้อใช่ไหมทีมงาน น่ากินมาก ช้อนน่ารักมากทุกคนเราจะคนก่อน เนื้อคือให้มาเป็นชิ้นเนี่ยทุกคน เห็นไหม มาอีกอันนึงอันนี้เป็นรสหมูตุ๋นอันนี้เป็นรสหมูตุ๋นนะฮะโอ้เหมือน เหมือนแกงเขียวหวานเลยอะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมสองอันนี้ก่อนคือข้าวมันเป็นข้าวที่เม็ดสวยมากทุกคนมันไม่ได้เหมือนข้าวแบบว่าข้าวไทยอะน่ากินมากโอเคเริ่มจากอันนี้ก่อนช้อนดูแบบไม่แข็งแรงมากทุกคน ร้อน หืมไม่เล่นๆนะอร่อยนะรสชาติแบบใหม่ไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนทุกคนเคยกินหมูตุ๋นใช่ไหมอันนี้ก็คือหมูตุ๋นที่เปรียบกับอาหารไทยอะนึกไม่ออกอะแต่แต่อร่อยทุกคน feel เหมือนข้าวผัด เหมือนข้าวผัดเดี๋ยวให้ทีมงานเข้ามาชิมแล้วก็บอกรสชาติ
อารมณ์เหมือนข้าวผัดอ่ะ
เออมันเป็น feel ข้าวผัดที่แบบใส่หมูตุ๋นอร่อยถือว่าอร่อย แปลกใหม่ดีด้วยโอเค อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยเพราะมันคือแกงกะหรี่กะหรี่เนื้อด้วยเนื้อชิ้นใหญ่มากเนี่ย
อืม เลิศนะ
ให้ทีมงานตาขวาง เคยกินกะหรี่ใช่ไหมหมายถึงว่าเคยกิน <laughs> แกงกะหรี่ใช่ไหมก็คือแกงกะหรี่ใส่เนื้อตุ๋นอร่อยทุกคน
แกงแกง
อันนี้น่าจะถูกปากคนที่แบบว่าเคยกินแบบแกงกะหรี่อยู่แล้ว อ๋อมีเห็ด
อืม
ใช่ไหมอร่อย
อร่อยอร่อยแล้วก็มันหอมกลิ่นกลิ่นของเนื้อมากๆเลย
ถูกต้อง
ใช่คือข้าวเขาดีอ่ะ
ข้าวคือนุ่มมากอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้คือหม้อสุดท้ายนะฮะเป็นรสชาติอะไรเอ่ยไก่เห็ดหอมอันนี้สำหรับสำหรับสายที่แบบว่าไม่กินเนื้อไม่กินหมูนะฮะก็สั่งอันนี้ได้เนาะ หู ทุกคนโอ้โอ้ยร้อนร้อนน่ากินมากเห็ดหอมแบบแน่นๆเนื้อแบบแน่นๆเนื้อไก่อะแน่นๆความพิเศษก็คือก็ไม่ได้แตกต่างจากอันอื่นแต่รสชาติน่าจะแบบว่าแปลกใหม่ ไม่ค่อย love อ่ะ มันแบบ
เพราะเพราะอะไร
กลิ่นกลิ่นหอมกลิ่นเห็ดแล้วก็กลิ่นไก่มันแบบเออถ้าคนไม่ชอบเห็ดหอมก็คือแบบไม่ love เฉยๆอ่ะวี
กินเห็ด
มาลอง
กินเห็ด
ไก่มันมีความแบบกลิ่นเหมือนลมควันนะทุกคนมันเป็นไก่ตุ๋นหรือไก่อะไรมีถ้วยมาเองเว้ย อ๋อหนึ่งถ้วยก็คือแบ่งกันกินได้
ได้เยอะมาก
อร่อยเนาะ
เนาะ
สำหรับของผมนะผมว่ามันอร่อยเนาะ
แล้วแต่คนชอบอีกแล้วแต่คนชอบอีกมันคล้ายๆพะโล้ไหม
แต่ว่ามันมีความนุ่มของเนื้อไก่
แต่เนื้อไก่มันยังมีความแบบ
คือมันมันไม่
รู้สึกว่าเนื้อไก่มีกลิ่นอันนี้นะฮะจริงๆแล้วเราสั่งมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกล่องราคาทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ร้อยบาทนะฮะพอเราหารละมันจะตกกล่องละประมาณหกสิบหกบาทถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะทุกคนหนึ่งมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยคือมันแบบว่าใช้แค่น้ำทุกคนใช้แค่น้ำข้างล่างโอเคทุกคนวันนี้คอปได้รีวิวไปแล้วทั้งหมดสามอันนะใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมไปสั่งได้ที่ Taobao to you เนาะให้เราฝากสั่งให้ก็ได้อยากสั่งแบบเราก็ทักไปหาแอดมินเดี๋ยวแอดมินเขาจะให้คำตอบในสิ่งที่ลูกค้าต้องการเองนะครับโอเคฮะวันนี้นะฮะก็หมดเวลาแล้วนะครับคอปแล้วก็ทีมงานทุกคน Taobao to you นะฮะขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ